สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Signore Closet อีกครั้งนะครับผม ผมพีนะครับ
ครับผมเป้ครับ
โอเค วันนี้เดี๋ยวเราจะมา fitting ที่สองของตัวกางเกง vbc กัน
อืม
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าอยากมีตรงไหนที่จะต้องปรับเพิ่มอีกไหม
ครับ
ครับผม โดยที่วันนี้เราทำของคุณเป้มาเราทำเสร็จมาเลยนะครับผม ก็คือมันกึ่งกึ่ง final แล้วแหละ
ถ้าใครยังไม่ดูคลิปที่เป็น fitting แรกก็กลับไปดูได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้
ไปฟีดกันก่อนเลยไหมหรือว่าจะคุยอะไรกันก่อนไอ้เหี้ยเสือกไม่เตรียมเหี้ยอะไรมาด้วยนะ
จะคุยก่อนไหม <laughs> เอาคุยเรื่องฟิตสองนิดนึงก็ได้อาจารย์ว่าฟิตสองมันคืออะไร
อ่าโอเค ถ้าปกติแล้วถ้าสมัยอย่างถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่ตัดตัวแรกนะครับผมก็ฟิตที่สองเราก็จะขึ้น detail มาค่อนข้างครบ แต่ยังจะไม่แซกรังดุมจะยังไม่เจาะรังดุมอะไรทั้งสิ้น ก็คือจะมาเช็ค
อืม
fitting อีกรอบหนึ่งก่อนแต่อย่างของคุณเป้เนี่ยมีตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามมาแล้ว ตัวนี้ก็เราก็เลยค่อนข้างปรับได้ง่ายขึ้น
อืม
ก็คือเราจะทำเสร็จมาให้เลย แต่อ่าถ้าเกิดเป็นตัวที่สองก็คือฟิตที่สองจริงๆก็คือทำเสร็จมาเลยครับจะมีแค่ฟิตเดียว
อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแรกที่ลูกค้ามาตัดอย่างเงี้ยก็จะได้ลอง
อืม
fitting ที่สองอยู่
อืม
แล้วก็ส่งมอบในครั้งต่อไปเป็น fitting ที่สาม
ครับ
fitting ที่สองโดยรวมก็คือเราจะมี adjust เพิ่มจากจาก fitting แรกตามที่เรากัดกันไว้ แล้วก็ปลายขาอะไรเงี้ยเราทำเบิ้ลมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เพียงแค่ยังไม่ได้เจาะรังดุม
อืม
ยังไม่ได้ดำน้ำเก็บรายละเอียดตามตะเข็บตามกระเป๋า ใช่ก็คือจะให้ให้ดูประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของโดยรวมทั้งหมดก็คือใกล้เสร็จใช่
ก็คือเป็นเป็นทรงที่คิดว่าน่าจะคล้ายๆกับ final แหละแต่ว่าเก็บอีกหน่อย
ใช่ครับผมขาดแค่ ใช่เหลือแค่รายละเอียดดำน้ำหรือว่าจะถักรังดุมแค่นั้นเอง โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นตัว final ที่เราทำมาแล้วนะครับ แต่อาจจะมียังมีปรับแก้นิดหน่อยเดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดู อย่างตัวนี้ที่เราเห็นของคุณเป้ได้ชัดก็คือเส้นหน้าเนี่ยจีบทิ้งตรงสวยแล้ว
อืม
แต่อาจจะมีแค่ความยาวที่ยังดูสั้นนิดนึง อาจจะเติบไปหน่อย อาจจะเพิ่มขึ้นสักหนึ่งส่วนสี่นิ้ว แล้วก็อาจจะมีขยายเอวนิดนึง
อืม
เพราะว่าจะได้แบบใส่สบายยิ่งขึ้นให้มันอบ อันนี้รู้สึกว่าจะอบแน่นเกินไป อาจจะขยายเอวสักนิ้วหนึ่งครับผม
เออตอนแรกที่เราที่เราฟิตไปรอบที่แล้วคือมีแก้อะไรบ้างนะมีแก้ชิ้นข้างใช่ไหมที่เก็บเข้าหน่อย
ใช่ใช่ชิ้นข้างที่อ่ะเดี๋ยวลองลองหันข้างให้ดูให้กล้องดูก็ได้โอเคโอเค แต่ก่อนตอนแรกตรงเนี้ยมันจะเหลือเยอะมาก
อืม เออ
ตอนนี้ก็คือแบบค่อนข้างเรียบเนียนไปแล้ว
อืม
แต่ก็ยังมีชิ้นหลังที่ยังไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวตรงนี้อาจจะไปเติมไปไปปรับ pattern ให้อีกทีนึง
อืม
ตรงช่วงนี้ที่แบบว่าคือมันช่วงตรงนี้มันมันโค้งสวยแล้วแหละมันตรงสวยแล้วช่วงใต้ก้นเดี๋ยวจะผมจะลองดูว่าจะปรับเพิ่มขึ้นให้นิดนึงให้มันมีความแบบพุ่งขึ้น อาจจะนิดเดียวเลยครับผม แล้วก็ตอนแรกที่อาจารย์ห่วงก็ที่คุณเป้ห่วงก็คือก้นที่มันเข้าวินอย่างตัวนี้ก็ไม่มีแล้ว
อืม
ใช่ก็คือเดี๋ยวเราอาจจะปรับแค่ ให้ตรงเนี้ยมันพุ่งขึ้นมากกว่าเดิมหน่อยนึงแล้วก็ความยาวมากขึ้นครับผม
อืม
โอเคจริงๆก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะปรับนิดเดียวขยายเอวดูชิ้นหลังแล้วก็ความยาวตัวความยาวตัวตัวตัวกางเกง
ครับ
ที่จะเพิ่มขึ้นสักประมาณหนึ่งส่วนสี่นิ้ว
อืม
ครับผมให้มันให้มันอ่า เบรกกับตรง หัวรองเท้าพอดี หลายคนอาจได้ดูในฟิตแรกไปแล้วเนาะก็คือเป็น vbc โฟร์ พาย character ของมันก็จะเห็นชัดเลยแต่ชิ้นหน้ามันจะได้ความแบบ ความคม
อืม
ของของจีบที่สวยผ้าทิ้งตัวได้ดีแล้วก็กางเกงอาจจะมีน้ำหนักประมาณนึง
อืม
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าร้อนจนเกินไปโอเคผมจะมีอย่างของคุณเป้ตรงนี้ มีช่วงผ้าตรงใต้ก้นเหลือนิดนึงผมก็จะ กัดเก็บไว้ให้แล้วเดี๋ยวไปเก็บที่ final อีกทีหนึ่งครับผมเพื่อที่ให้มันคมมากขึ้น ครับจะได้เห็นความ clean ของชิ้นหลังมากขึ้นชิ้นหน้าเรา clean ตรงอยู่แล้ว แล้วก็ปล่อยปลายขาขยายเอวเก็บชิ้นนี้สามจุด
อืม
แล้วก็ส่งมอบที่ครั้งต่อไปครับผมนอกจากเอวที่แน่นมีมีมี ส่วนอื่นเป็นไงบ้างครับ
ไม่มีครับที่เหลือโอเคหมดแล้วติดแต่เอวนี่แหละน้ำหนักขึ้นน้ำหนักมันไม่เคยลงเลย
อ่า <laughs> เฉย
<laughs>
<laughs> โอเคก็คืออย่างพวกเนี่ย detail ของเราก็คือจะมีพวกอ่า tracking bar ที่เราจะติดมาให้ตามตรงขอบกางเกงใต้เป้าตัว pleat แล้วก็ขอบกระเป๋าสองฝั่งครับผมโอเคก็คืออันนี้เราก็เป็นฟิตสองไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปปรับแก้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็ทำเสร็จน่าจะประมาณไม่เกิน เจ็ดถึงสิบ วันอยู่ในช่วงประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันในคลิปนี้เลยแหละตอนสุดท้ายแล้วรูปออกมาเป็นแบบไหน
อืม เดี๋ยวผม insert ไปให้ หลังคลิปว่าพอ final แล้วเป็นยังไงจะได้ไม่ต้องทำคลิปเยอะๆแยะ
<laughs> ใช่ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวแยกย่อยเกินไปเพราะว่ามันปรับจากเดิมแค่นิดเดียวครับผม
<laughs> เออ อืม
พอโดยรวมก็อันนี้ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่สามจุดที่เราแก้ไปตามที่บอกในคลิปคือเอวชิ้นขาหลังแล้วก็ความยาวขา
อาจจะมีเพื่อนๆสงสัยว่าถ้าถ้ามาตัด bespoke กับ Primary House มันจะได้ได้ทรงอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ก็จริงๆ pattern โดยรวมจะอยู่ประมาณนี้ครับผมแต่ก็อาจจะแตกต่างกันไปตามสัดส่วนของแต่ละคนเล็กน้อยว่าเอาชอบเอวสูงประมาณไหนเอวสูงกว่านี้เพราะของคุณเป้เนี่ยเอวค่อนข้างสูง
อืม อืม อืม
บางคนอาจจะชอบต่ำกว่านี้หน่อย
อ่า
ทรงก็อาจจะแบบแต่ก็โดยรวมก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก
อืม
ใช่แล้วก็อย่างของของคุณเป้ตัวขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบ full cut คือขาค่อนข้างจะแบบใหญ่หน่อย
อืม อ่า
เพื่อที่แบบให้ดีดได้ทิ้งตรงแต่ถ้าใครชอบ slim หน่อยตรงนี้ก็บอกบอกเราได้เราก็ปรับให้แต่อาจจะไม่ได้ปรับมากนักเพราะว่าเราก็อยากให้คงความเป็น
อืม
house cut ของเราไว้ก็คืออาจจะดูมีความแบบฟูนิดๆแต่โดยรวมเราจะไม่ได้ให้ดูแบบใหญ่หรือลุงเกินไป
อืม นะฮะ อืม
ให้ดูเป็นทรงลุงเกินไปเราก็จะให้ดูแบบมีความเพรียวหน่อย
อืม
ใช่
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา Signore Closet ด้วยนะครับครับคลิปนี้ผมแล้วก็คุณพี The Primary House ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ